สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราจะมาชวนทำผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้น สูตรคุณยายทานกันค่ะ ซึ่งผัดหน่อไม้สูตรโบราณ เป็นสูตรลับของที่บ้านที่คุณยายมักทำให้กินตั้งแต่เด็ก โดยใส่ใบขิงแล้วก็ใบแมงลักลงไปค่ะ โดยหน่อไม้ที่เรานำมาผัดจะต้องนำไปต้มให้มีรสชาติความหวานของหน่อไม้ออกมาก่อน แล้วจึงนำมาผัดปรุงรสชาติอีกนิดหน่อยค่ะ ในการกินหน่อไม้อย่างไรก็ดี นอกจากที่คนเป็นโรคเกาต์ไม่ควรรับประทานหน่อไม้แล้ว คนที่ป่วยเป็นโรคไตเสื่อมก็ไม่ควรกินเช่นกันค่ะ และในทางตรงกันข้าม ถ้าใครไม่ได้ป่วยเป็นสองโรคนี้ ก็สามารถทานหน่อไม้ได้ แถมยังมีประโยชน์อีกด้วยค่ะ โดยหน่อไม้จะมีเส้นใยอาหารสูง และยังช่วยในการนำสารพิษออกจากร่างกายด้วย มีกรดอะมิโนที่ร่างกายผลิตเองไม่ได้ ต้องได้รับจากการกินเท่านั้นค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ หลังจากเตรียมเครื่องในการทำผัดหน่อไม้เสร็จเรียบร้อย เรามาดูส่วนผสมในการทำกันเลยค่ะ ก็จะมี หน่อไม้ เนื้อหมู วุ้นเส้น ใบแมงลัก พริกชี้ฟ้าเขียว ใบขิง กระเทียม ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส ดูส่วนผสมเสร็จเรียบร้อย เรามาลงมือผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นสูตรคุณยายกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เทน้ำมันใส่ลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ เราจะทำการผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะ พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมา เราก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยค่ะ ผัดเนื้อหมูกับกระเทียมต่อเลยค่ะ ทำการผัดเนื้อหมูก่อนค่ะ ผัดไฟกลางต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนเนื้อหมูค่อนข้างสุกค่ะ พอเราผัดเนื้อหมูมาได้สักพัก เนื้อหมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ พอผัดหน่อไม้มาได้สักพัก เราก็จะทำการปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ จากนั้นก็เพิ่มความกลมกล่อมด้วยซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็เพิ่มความนัวด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากับตัวหน่อไม้เลยนะคะ พอเราผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็ให้เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับในการผัดหน่อไม้ให้อร่อยนะคะ เราจะต้องใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆทิ้งไว้ เพื่อให้ตัวหน่อไม้มีความนิ่มแล้วก็อ่อนตัวลงนะคะ หลังจากที่เราปล่อยทิ้งไว้สักพักนะคะ ตอนนี้ตัวหน่อไม้ก็เริ่มนิ่มตัวลงค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ใส่วุ้นเส้นลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็เพิ่มรสชาติความเผ็ดด้วยพริกชี้ฟ้าเขียวค่ะ ทำการผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ให้ตัววุ้นเส้นเขาสุกนิ่มตัวลงนะคะ พอเราผัดมาได้สักพักนะคะ สังเกตไหมคะว่าตัวน้ำจะหายแห้งไปนะคะ เพราะว่าตัววุ้นเส้นเขาดูดซึมน้ำเข้าไปหมดแล้วค่ะ พอวุ้นเส้นสุกตัวดีแล้วนะคะ ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบขิงแล้วก็ใบแมงลักลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นสูตรคุณยาย ขาดไม่ได้ก็คือใบแมงลักแล้วก็ใบขิงนะคะ จะช่วยชูโรงให้มีรสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็กระตุ้นความอยากอาหารด้วยนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นสูตรคุณยายนะคะ สูตรโบราณดั้งเดิมเลยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างที่บอกนะคะ ใบขิงแล้วก็ใบแมงลักค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ หน่อไม้มีความนุ่มนะคะ ทานสัมผัสกับเนื้อหมูแล้วก็วุ้นเส้นอร่อยเข้ากันเลยค่ะ หอมใบขิงแล้วก็ใบแมงลักมากๆเลยค่ะ มีความอยากอาหารขึ้นมาเลยนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นสูตรคุณยาย สูตรนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือทานกับข้าวเหนียว อร่อยเข้ากันทีเดียวเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้จุดเตาต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ